สวัสดีครับ พบกับ MG เจมส์จัดให้นะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับ MG Maxus 7 นะครับผมรถยนต์ไฟฟ้า eMPV นะครับในคอนเซปต์ Modern Family นะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับออกแบบดีไซน์นะครับไฟหน้าแบบ Grilleless นะครับดีไซน์นะครับผมพร้อมไฟ Full LED นะครับพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ รูปทรงดูโฉบเฉี่ยวนะครับผมเป็นรถ Modern Family แบบครอบครัวนะครับเป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งนะครับไฟฟ้าแท้ 100% นะครับมีระบบไฟ Daytime Running Light นะครับผม และมาที่ขนาดยางนะครับที่ให้มา 225/55R18 นะครับพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับแล้วก็จุดชาร์จนะครับช่องชาร์จนะครับที่รองรับไฟ AC นะครับผม 3 เฟสสูงสุดคือ 11 กิโลวัตต์นะครับและรองรับ DC Supercharge เนี่ยอยู่ที่ 120 กิโลวัตต์นะครับที่สำคัญในส่วนของการปล่อยกระแสไฟออกจากในรถเนี่ย ได้สูงสุด 6.6 กิโลวัตต์นะครับรองรับทั้ง V2V และ V2L นะครับผมนั่นหมายความว่ารถ Maxus 7 คันนี้สามารถเป็นที่ชาร์จให้กับรถยนต์ไฟฟ้าคันอื่นได้ครับผม มาในส่วนนี้นะครับเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะครับผมระบบความปลอดภัยแบบ Blind Spot นะครับ กุญแจแบบ Smart Keyless นะครับผมคล้ายๆกับกุญแจของ Maxus 9 นะครับสำหรับ MG Maxus 7 นะครับผม มือจับแบบซ่อนเก็บมิดชิดนะครับ Hidden Door Handle เฮ้ย ถูกต้องครับผม นะครับ เราก็สามารถกด Keyless ตัวนี้นะครับ ตัวมือจับก็จะเปิดออกมานะครับ โอเค นะครับ ตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับประตูนะครับผม Dual Power Sliding Door นะครับ เป็นประตูสไลด์แบบไฟฟ้านะครับ มีราวหลังคามาให้นะครับ รองรับน้ำหนักข้างละ 75 กิโลกรัมนะครับผม ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วน 2 ตัวนี้จะเป็น captain seat นะครับ ปรับ manual นะครับผม มีแอร์ที่แยกอิสระข้างหน้าและข้างหลังนะครับ พร้อมระบบ ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ panoramic sunroof นะครับ พร้อมม่าน ซันรูฟให้คุณลูกค้านะครับผม โอเคครับ มาในส่วนด้านหลังนะครับผม ไฟท้ายแบบ Full LED นะครับ พร้อมสปอยเลอร์หลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ และไฟตัดหมอกนะครับ แค่นั้นยังไม่พอเรามีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้านะครับผม สำหรับ MG Maxus 7 นะครับ ในส่วนอุปกรณ์พื้นฐานที่ติดมากับรถเลย จะมีในส่วนของชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ ชุดเติมลมยางนะครับ แล้วก็ MG Home Charger สาย V2L สาย Emergency Charge ที่มาพร้อมกับตัวรถเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ เบาะด้านหลังสามารถปรับได้นะครับ แต่ตัวนี้เราจะไม่สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับจะเป็นล็อกตายไว้นะครับผมสำหรับ MG Maxus 7 นะฮะเปิด ปิดประตูท้ายไฟฟ้าครับ นะครับและภายในนะครับผมหน้าจอ touch screen และก็ตัวมาตรวัดดิจิตอลนะครับเป็นแบบ Dual Screen Wide Screen นะครับผมขนาด 12.3 นะครับ 12.3 ฝั่งละ 12.3 นะครับแบ่งกันนะครับผมในส่วนของการหน้าจอสัมผัสตรงนี้นะครับปรับฟังก์ชันต่างๆ ในการตั้งค่าต่างๆครับรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับผมสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นตัว Wireless Charger นะครับตรงนี้ช่องเก็บสัมภาระด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วด้านหลังนะครับด้านวางแก้วด้านหน้านะครับผม ในส่วนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับ manual นะครับในการเปิดประตู ปรับไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังกด home ปลดล็อกรถ เปิดล็อกรถนะครับต่างๆนะครับ ตัวคอนโซลเนี่ยออกแบบแบบ double layer นะครับให้ความดูsmart sport นะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับเกียร์เราจะอยู่ด้านขวานะครับผมและส่วนไฟหน้าไฟท้ายไฟหน้าไฟเลี้ยวต่างๆ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับจะอยู่ด้านนี้นะครับ อย่างที่บอกครับไฟหน้าเป็นแบบออโต้อยู่แล้วนะครับผม เรามีกระจกมองหลังแบบตัดแสงให้นะครับ โอเค ตัว เบาะของเขาเนี่ยนะครับ จะออกมาแบบเป็นแบบ Nappa นะครับผมสีน้ำตาลดำนะครับ มันก็จะดูเทาๆนิดนึงเนาะน้ำตาลดำนะครับ ตรงนี้ให้ความนั่งสบายนะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับผม โอเคครับผม แล้วถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดสนใจ รถยนต์ไฟฟ้า eMPV Modern Family นะครับ 7 ที่นั่งนะครับผม MG Maxus 7 นะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0825709467 นะครับ หรือสามารถเข้ามาแวะชมได้ที่โชว์รูม MG Milestone Evolution สาขาบางนากม 13 นะครับผมแคมเปญพิเศษตอนนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อในนามบุคคลนะครับ เราจะฟรีประกันในส่วนของแบตเตอรี่ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งานนะครับ และก็การรับประกันในส่วนของมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งาน และระบบควบคุมมอเตอร์ตลอดอายุการใช้งานครับผม อุปกรณ์พื้นฐานเรามีให้อยู่แล้วนะครับ ฟรี ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบฟิล์มกรอบป้ายผ้ายางมีให้ลูกค้านะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดาวน์ 25%ขึ้นไป ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.69%นะครับผม beginning 1งวดนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดรุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถทักมาที่ MG เจมส์จัดให้ได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามผมได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ